สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เวลาที่เราฟังคำว่าผู้หญิงเนี่ยสาวๆนึกถึงอะไรกันบ้างคะ ผู้หญิงเรานะคะ เราก็ต้องมีการดูแลผิวพรรณนะคะ ให้สวยเนียนออร่าดูน่าสัมผัสถูกต้องไหมคะ แน่นอนนะคะ ว่ากว่าการที่เราจะได้ผิวอย่างนั้นมานะคะ เราก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากค่ะ และออนเชื่อว่ามีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่สาวๆก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันนะคะ นั่นก็คือการดูแลผิวใต้วงแขนของเราค่ะ เพราะว่าถ้าผิวใต้วงแขนของเราสวยนะคะ และดูดีนะคะ บอกเลยว่าเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นอีกหลายเท่าค่ะ แต่ว่าสาวๆอย่างเรานะคะ รวมถึงออนด้วยนะคะ ก็มีทั้งการโกนถอนนะคะ หรือบางคนอาจจะแว็กซ์เลยนะคะ และทุกๆ ครั้งนะคะ ที่มีการโกนหรือว่าการถอนนะคะ ผิวหนังของเรานะคะ ถูกกำจัดออกไปมากกว่า 20% เลยค่ะ และแน่นอนนะคะ ว่าบางทีเราก็อยากจะแบบยกมือแบบไร้ขนอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราก็จะต้องมีการโกนหรือว่าการถอนนะคะ ทุกๆ 2-3 วัน แต่ผิวของเรานะคะ กว่าจะกลับมาฟื้นฟูให้แข็งแรงนะคะ ใช้เวลานะคะมากถึง 14 วันเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเป็นอะไรที่เราเลี่ยงไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องหาไอเทมนะคะ ที่มาดูแลผิวใต้วงแขนของเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะออนก็มีตัวช่วยที่จะมาดูแลผิวใต้วงแขนของออนค่ะ นั่นก็คือ Dove Deo นั่นเองค่ะ มีทั้งแบบโรลออนนะคะ และก็มีทั้งแบบสเปรย์ค่ะ ซึ่งพูดอย่างเดียวเราก็คงไม่เห็นภาพใช่ไหมคะว่า Dove Deo เนี่ยเขาจะสามารถดูแลผิวใต้วงแขนของเราได้ยังไงนะคะ ดังนั้นไปพิสูจน์กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะออนก็จะมาปลอกแอปเปิลค่ะ เพราะการปอกแอปเปิลนะคะ ก็เปรียบเสมือนการโกนผิวใต้วงแขนค่ะ เมื่อผิวของเราโดนถอนหรือว่าโดนโกนนะคะ ผิวหนังก็จะหลุดออกมาค่ะ หลังจากที่เราปอกแอปเปิลแล้วนะคะ ออนก็จะทำการฉีด Dove Deo นะคะ ลงไปบนแอปเปิลนะคะ ที่เพิ่งปอกไปค่ะ สังเกตได้นะคะอันนี้คือแอปเปิลของ Dove ค่ะ เขย่าเขย่านะคะ แล้วก็ฉีดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ออนก็จะมาปอกอีกลูกนึงค่ะ ซึ่งลูกนี้นะคะ จะเป็นลูกที่ออนไม่ได้ฉีดด้วย Dove Deo และไม่มีการดูแลใดๆค่ะ ออนจะนำแอปเปิลทั้ง2ลูกนะคะ มาตั้งไว้นะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูผลกันเลยค่ะ อันนี้นะคะคือลูกที่ไม่ได้มีการดูแลนะคะ จะเห็นได้ชัดนะคะว่าด้านที่ไม่ได้มีการดูแลเนี่ยผิวแอปเปิลนะคะ จะไม่เรียบเนียนนะคะ เกิดเป็นรอยดำต่างๆนะคะ ซึ่งก็เปรียบได้เหมือนผิวใต้วงแขนของเราค่ะ ที่เมื่อโดนถอนหรือว่าโดนโกนนะคะ และไม่ได้รับการดูแลผิวก็จะคล้ำเสียและขรุขระเป็นหนังไก่ค่ะ ส่วนลูกนี้นะคะ ก็คือลูกที่ได้รับการดูแลค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าผิวแอปเปิลนะคะ ยังดูเรียบเนียนนะคะ สีดูสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งก็เปรียบได้เหมือนผิวใต้วงแขนของเรานั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าตอนแรกนะคะออนก็ไม่คิดว่าจะเห็นผลที่ชัดขนาดนี้นะ แต่ว่าพอมาแบบทำเองพิสูจน์เองนะคะ แล้วออกมาเป็นวิดีโออย่างเงี้ย คือมันเห็นค่อนข้างชัดมากนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ ที่ฉีดด้วยโดฟนะคะ คือผิวยังแบบเรียบเนียนสวยอยู่เลยนะคะ แต่ด้านนี้นะคะที่ไม่ได้ฉีดด้วย Dove นะคะ จะเห็นว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีๆทำไมผิวมันดูแบบช้ำขรุขระขนาดนี้นะคะ ซึ่ง Dove Deo ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของ moisturizing cream นะคะอยู่ที่1/4นะคะ และได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะ ว่าสามารถบำรุงนะคะ และให้ความชุ่มชื้นผิวเราได้ค่ะ พร้อมวิตามิน E และวิตามิน F ด้วยนะคะ ซึ่ง moisturizing cream นะคะจะสามารถช่วยลดปัญหาหนังไก่นะคะ และยังมีส่วนผสมของกลีเซอรีนนะคะ และน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ที่จะช่วยลดปัญหาผิวหมองคล้ำนะคะ จากแก่นแท้ของสาเหตุค่ะ ปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนนะคะ แล้วก็มีสีตามธรรมชาติค่ะ ซึ่ง Dove Deo นะคะ เขาผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังนะคะ ว่าอ่อนโยนและเหมาะกับการใช้ใต้วงแขนนะคะ และถ้าใช้เป็นประจำ 7 วันนะคะ ผิวใต้วงแขนของเรานะคะ ก็จะเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็แลดูกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ และแน่นอนนะคะ ว่าการที่เราจะให้ผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ เราจะต้องใช้เป็นประจำและต่อเนื่องค่ะ ก่อนจะจบกันไปนะคะ จะแอบมากระซิบนะคะ ว่าตอนนี้ทาง Facebook Fanpage Dove Thailand นะคะ เขามีการแจกผลิตภัณฑ์ตัวอย่างของ Dove Deo นะคะ ดังนั้นนะคะ ใครอยากได้อยากลองนะคะ เข้าไปลงทะเบียนเพื่อรับผลิตภัณฑ์กันได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมมาอวดผิวใต้วงแขนของเรากันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ